สวัสดีทุกๆคนและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vazup นะครับ ช่องที่พวกเรานั้นจะพูดคุยกันทุกๆอย่างเกี่ยวกับหนังครับ ล่าสุดนี้ครับมีหนังเรื่องหนึ่งครับที่ผมเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก แต่เผอิญว่าไอ้หนังเรื่องนี้นะครับมันเป็นหนังนอกกระแสครับ มันเลยแบบในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ครับ แต่เอาจริงๆเลยนะ เนื้อหาของหนังเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆครับกับหนังที่มีชื่อว่า How to Have Sex ครับซิงนั้นสำคัญไฉน หลายๆคนนะครับอาจจะไม่รู้จักหนังเรื่องนี้ ก็ถ้าจะให้ถูกนะครับ จะว่าไปแล้วหนังเรื่องนี้นะครับมันอาจจะมาจากผู้กำกับที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตาก็ได้ อย่าง Molly Manning Walker ครับ ซึ่งเธอนั้นนะครับเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังมากๆ และเธอเนี่ยชอบแนวแบบเร่าร้อนอะไรพวกนี้ครับ ว่ากันว่าหนังเรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงเรื่องราวของวัยรุ่นที่สมจริงที่สุด เท่าที่เคยมีมาในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมานี้เลยนะครับ และหนังเรื่องนี้นะครับก็ยังคว้ารางวัลมาจากเทศกาลหนังเมืองคานในปี 2023 อีกด้วย สิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เราสนใจหนังเรื่องนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในรอบหลายๆเดือนหลายๆ ปีที่ผ่านมานี่นะครับหนังแนวแบบพวกชีวิตอะไรพวกนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยสนใจมันสักเท่าไหร่หรอกครับ เราอาจจะให้น้ำหนักไปที่หนังแอคชั่นหนังแฟนตาซีหรืออะไรก็ตามครับที่เป็นหนังกระแสในช่วงนี้ทำให้มันกลบเกลื่อนหนังนอกกระแสไปเลย แต่สำหรับใครที่อยากจะหาหนังดีๆดูสักเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ผมแนะนำว่าหนังเรื่องนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะครับ ถ้าถามว่าหนังเรื่องนี้จะเล่าเกี่ยวกับอะไรนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงเรื่องราวของเพื่อนรักทั้งหมด 3 คนครับที่มีชื่อว่าทาร่าสกายเอ็ม ที่พวกเธอนะครับจะเดินทางไปที่กรีกครับ ไปพักที่รีสอร์ทบนเกาะมาเลีย สถานที่ที่ใครหลายๆคนนะครับกล่าวกันว่าเป็นสถานที่ที่เที่ยวได้สนุกที่สุด เท่าที่เคยมีมาในโลกใบนี้ครับ ถ้าถามว่ามันสนุกสุดเหวี่ยงมากแค่ไหนเรื่องนี้ผมบอกตามตรงนะครับ มากสุดก็แค่ภูเก็ตพัทยาฮะไม่เคยไปถึงขนาดนั้นหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับต้องรอดูกันในหนังครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะพาเราไปกับปาร์ตี้สนุกมากแค่ไหน แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับ เรื่องที่มันน่าสนใจก็คือหนึ่งในเพื่อนทั้ง 3 คนครับที่มีชื่อว่าทาร่าครับ เธอตัดสินใจเอาไว้ครับว่า ในการเที่ยวของเธอในครั้งนี้ เธอจะต้องเสียซิงให้ได้ <laughs> นี่คือจุดเด่นของหนังเรื่องนี้ครับ หนังเรื่องนี้เขาขายความซิงของผู้หญิงคนนี้ครับ ไอทีแรกนะครับ ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันครับว่าเขากล้าตั้งชื่อที่แบบซิงนั้นสำคัญไฉนมันก็เลยทำให้ผมนะครับค่อนข้างที่จะแอบแบบสนใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่แกเขายิงมาตรงๆเลยครับ เรื่องซิง เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่เรารู้ครับ น่าจะพุ่งไปหา เธอคนนี้เป็นหลักครับ แล้วก็จริงครับทาร่าเธอต้องการมาที่นี่ครับเพื่อเสียซิงครั้งแรกของเธอ โดยที่เธอนะครับจะมีเพื่อนของเธออีก2คนครับที่จะคอยเอาใจช่วยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เธอนั้นสมหวังอย่างที่เธอต้องการ เพื่อนของเธอทั้งสองคนครับที่มีชื่อว่าเอ็มและก็สกายเนี่ยจะคอยดูแลเธอเอาใจใส่เธอทุกๆอย่างครับ ตลอดการเดินทางของหนังที่ผ่านมานะครับ เราจะได้เห็นการดื่มการเต้น แต่ทว่าเรื่องราวมันไม่ใช่แบบอย่างนั้นครับ หลายๆคนที่อยากจะดูแบบเฮ้ยมันเป็นหนังเรท R หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ครับ หนังเรื่องนี้นะครับจะเล่าถึงเรื่องราวที่เป็นชีวิตจริงๆครับ หลายๆคนนะครับอาจจะ จำเรื่องราวของซิงครั้งแรกของพวกคุณได้ไหมครับ ว่าพวกคุณเสียซิงมาแล้วมีความทรงจำแบบยังไงกันบ้างนะ พวกคุณจำกันได้ไหมครับ นี่แหละครับ ว่ากันว่านะครับเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ย จดจำได้ง่าย แต่มันจะลืมได้ยากครับ เพราะฉะนั้นแล้วหนังเรื่องนี้อาจจะนำพาเราไปสู่ทางที่อาจจะเป็นแบบว่า พวกเธอนั้น อาจจะไม่ได้เจอในสิ่งที่พวกเธอต้องการจริงๆหรือเปล่า สำหรับผมนะครับที่ไปดูหนังเรื่องนี้มาในรอบสื่อนะครับ ต้องบอกตามตรงเลยครับว่า มันค่อนข้างที่จะเล่ามาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่พูดตามตรงเลยนะ เอาแบบจริงๆเลยก็คือมันไม่สุดมากสักเท่าไหร่หรอกครับ มันอาจจะแบบไม่อินมากขนาดนั้น เพราะว่าตลอดทั้งเรื่องอะครับ เราจะเจอแต่ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ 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 แล้วในระหว่างนั้นนะครับ เราอาจจะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของพวกเขา แล้วก็เรื่องซิงเรื่องอะไรอย่างที่ ผมพยายามพูด พวกคุณอาจจะเห็นผมพยายามพูดถึงเรื่องซิงนะ เพราะว่ามันเป็นจุดขายของหนังเรื่องนี้เลยครับ ไอ้ความซิงเนี่ยนะ แต่ถึงยังไงครับ ในหนังเรื่องนี้มันจะมีเรื่องราวอื่นๆอีก อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้เลยครับ มันจะมีเรื่องราวที่เล่าถึงความเป็นปาร์ตี้ เรื่องของวัยรุ่นที่ต้องแบกรับ เรื่องการเรียนจบต่อมหาลัยหรือ อะไรก็ตามครับ มันก็จะถูกเล่าในหนังเรื่องนี้นะ แต่ถึงยังไงครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผู้กำกับคนนี้นะครับ ก็มีรางวัลมากมายเนาะอ่ะ เรามาพูดคุยกันว่าไอ้หนังเรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับเขาอะไรเป็นยังไงเนาะ Molly Manning Walker ครับ เธอเรียนจบเอกวิชา National Film and Television School ครับ ในปี 2019 ครับ เธอทำอาชีพหลักของเธอก็เป็นผู้กำกับหนังเวทีและก็หนังโฆษณานี่แหละครับ เธอได้เป็นตากล้องของหนัง Scrubber ที่สามารถชนะรางวัล Sundance เมื่อปีก่อนนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังเคยทำหนังสั้นที่มีชื่อว่า Good Thank You อีกด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยครับ อย่างที่ผมว่าไปหนังเรื่อง How to Have Sex ซิงนั้นสำคัญไฉน เป็นหนังยาวเรื่องแรกของเธอครับ เพราะว่าเธอเองเนี่ยก็ปกติแล้วนะครับ เธอเป็นคนที่ คอยกำกับหนังสั้นมาตลอดเนาะ แต่ถึงยังไงครับ สบายใจได้ เพราะว่า โจทย์สำคัญในการเลือกนักแสดงของเธอ เธอค่อนข้างที่จะซีเรียสพอสมควรเลยครับ เธอบอกกับนักแสดงของเธอว่าจะต้องทำโปรไฟล์แล้วก็คลิป TikTok มาให้เธอดู คนที่ได้เป็นทาร่าครับ อย่างมีอาแมคเคนนาบูส เธอเป็นนักแสดงที่มีประสบการณ์ครับ เธอโดนเลือกให้เป็นทาร่า และเป็นตัวละครที่จะต้องแบกหนังทั้งเรื่องครับ แต่นักแสดงอีกคนหนึ่งครับ อย่างลาล่าพีคที่ว่ากันว่านะครับ ตัวของเธอเองก็ค่อนข้างที่จะถูกใจเหมือนกัน แต่โปรไฟล์และ TikTok เนี่ย เธอเลยมอบให้กลายเป็นสกายนะครับ ส่วนอีกคนนึงนะครับที่เป็น M ทีมงานนะครับจะต้องหานักแสดงกว่า 300 กว่าคนครับ กว่าจะเจอแอนวาลีวิสนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ตรงกับตัวละครที่เธอต้องการครับ แน่นอนครับว่า ตัวละครทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ดูมานะครับ บอกตามจริงเลย นักแสดงอะไรเอง แสดงได้สมบทบาทครับ คือความรู้สึกเราอะนะ มันเหมือนกับหนังเรื่องนี้ ถ้าเกิดมองแบบมุมมองแบบเผินๆนะครับ อาจจะให้อารมณ์แบบ Walk ก็ได้ ประมาณนี้นะ เพราะว่า Walk เนี่ยก็ให้อารมณ์แบบเอ้ยคนเราไปเที่ยวไปเจอนู่นไปเจอนี่ ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับเล่าประมาณแบบนั้น ผมจะไม่ขอเล่าตอนจบว่ามันจะจบยังไงจบแบบสวยไหมนะครับ แต่ผมจะขอพูดได้เลยว่าหนังเรื่องนี้นะครับ หากคุณจะต้องการหนังที่แบบจบแบบเหมือนในหนังเนี่ยมันไม่ใช่ หนังเรื่องนี้จะพาทุกๆคนนะครับ จบในแบบของชีวิตของเราจริงๆครับ มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้นะครับ น่าสนใจมากๆเลยครับ และผมเองก็อย่างที่บอกไปก็ได้ดูมา จบจากการพูดหนังแล้วครับ เรื่องที่เราจะพูดกันหลังจากนี้คือเกร็ดเล็กๆน้อยๆครับ ที่อยากจะพาทุกคนนั้นไปพูดคุยกันสักนิดหนึ่งครับ หนังซิงนั้นสำคัญไฉนนะครับ ได้บอกถึงเรื่องราวของวัยรุ่นที่เตรียมตัวที่จะเสียซิงครับ ซึ่งมันสำคัญไหมสำหรับใครบางคน บางคนก็ว่ามันสำคัญมากๆ บางคนก็เป็นทั้งชีวิต บางคนก็ มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ทั่วไป แต่แน่นอนครับ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกๆคนนั้นจะจดจำมันไปตลอดกาลครับ เพราะตามคำบอกเล่าของผู้กำกับเองนะครับ เธอก็ยอมรับครับว่า เธอเคยไปงานแต่งงานของญาติบนเกาะแห่งหนึ่งบนชายฝั่งเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ เธอจำได้ว่าเพื่อนๆวัยเดียวกับเธอเนี่ยสนุกสุดเหวี่ยงกันจนเมาและลืมไปเลยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น แต่เผอิญครับว่าเธอจำได้อยู่เพียงแค่เรื่องเรื่องเดียวเท่านั้น พวกคุณลองคิดดูว่าเรื่องอะไร ใช่เลยครับ สิ่งที่เธอจำได้ก็คือ มีใครสักคนหนึ่งมีเซ็กกันบนบาร์ เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเธอก็เลยเอาเรื่องราวพวกนั้นนะครับมาคิดปฏิปต่อและเป็นเรื่องราวขึ้นมาโดยที่เธอนั้นนะครับได้เคยบอกเล่าเอาไว้ว่าเธอเนี่ย ถามเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะเรื่องอื่นจำไม่ได้แต่จำได้เพียงแค่เรื่องเดียวคือเรื่องเซ็กส์มันอาจจะเป็นความฝันเรื่องราวของเธอก็ได้แต่เผอิญว่าจำได้ทุกคนประมาณพวกนี้มันก็เลยเป็นความทรงจำที่แบบ เรื่องนั้นมัน ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจำได้ง่ายแล้วก็จำได้นานเนาะ เหมือนกับเราเองครับเรื่องของเราครั้งแรกของเราทุกๆครั้งแหละครับเอาง่ายๆเลยเรื่องราวของพวกนี้นะครับไม่มีทางลืมหรอก ผมเองก็ไม่เคยลืมครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ใครอยากจะบอกเล่าเรื่องอะไรนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะแต่อย่าเลทมากนะครับ <laughs> หนังเรื่องนี้ผมยังยืนยันนะครับว่าเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องครับที่น่าสนใจส่วนคะแนนนั้นผมให้8คะแนนครับเต็ม10นะ แต่ไม่ว่าหนังเรื่องนี้จะถูกใจเพื่อนๆกันหรือเปล่าแต่สำหรับคลิปนี้เลยนะครับผมหวังเป็นอย่างมากครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกดระฆังเพื่อพลาดคลิปต่อๆไปนะครับกดแชร์เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ